สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องคณิตเกษตรฟาร์มนะครับ วันนี้นะครับมีลูกหมูมานำเสนอนะครับ ลูกหมูสายพันธุ์ลาดไว้เลือดร้อยนะครับ ก็จะมาพร้อมให้แบ่งให้เพื่อนๆกันนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ราคา สามพันห้าร้อย นะครับ ลูกหมูลาดไว้เลือดร้อยครับนี่ครับ หมูตั้งๆ ตัวยาวๆนะครับ ลำตัวหนาๆนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ ทักมาได้นะครับ คอมเมนต์หรือว่าโทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก นะครับ นี่นะครับ ลูกหมูลาดไว้เลือดร้อยนะครับ ย้ำนะครับลาดไว้เลือดร้อย นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์นะครับ อันนี้เพิ่งคลอดได้มาหนึ่งอาทิตย์นะครับ ลูกหมูอายุหนึ่งอาทิตย์เต็มนะครับ กินนมเก่งมากครับ สมบูรณ์แข็งแรงทุกตัวนะครับผม อยากจะแบ่งให้ เพื่อนๆไปต่อยอดทำสายพันธุ์นะครับ นี่ครับ ตัวสวยๆอ้วนทุกตัวเลยนะครับ ตอนนี้น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ อ่า สี่ถึงห้ากิโลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ลูกเก่งครับ สายนี้ แล้วก็ ชุดนี้มีทั้งหมด สิบสี่ ตัวนะครับ รัดไว้เลือดร้อย สิบสี่ ตัว ตัวเมียประมาณ สี่ถึงห้า ตัวครับ ตัวผู้ก็จะ เจ็ดแปด ตัวครับ ตัวผู้ก็จะเยอะหน่อยนะครับ สายนี้ นี่นะครับ อันนี้แม่แรกนะครับ แล้วผมก็จะพาไปดูแม่ที่สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรัดไว้เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคอกที่สองครับ นี่ครับกำลังให้กินนมลูกพอดีเลยครับ ตัวนี้คอกนี้ ก็จะ คอกนี้นี่มีสิบเจ็ดตัวนะครับ คอกนี้สิบเจ็ดตัว นี่คอกนี้ คอกนี้สิบสามตัวครับ ครับสำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็ ทักกันมานะครับ รัดไว้เลือดร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม